เพิ่นกำลังหาปลาไปกินครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ จาก ทำโคกหนองนานะครับเนาะ
มาดูนี่เลยค่ะมาดูนี่
หากินง่ายๆ
โอ้สิหักแล้ว
นี่ครับ ต้องการอาหารมื้อใดก็มาจับได้นะครับพี่น้อง โดยที่ว่าบ่ต้อง
เปรียบเสมือนตู้เย็นเด้อจ้ะเด้อ
ซื้อ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้ เกษตรบ้านสวนอินดี้พาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศโคกหนองนา ถึงกับความอุดมสมบูรณ์ของโคกหนองนา3 ปีนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย ไปกันเลยครับ กับ หน่อไม้กิมซุง อายุ3 ปี มาเบิ่ง รอยเฮาปัด หน่อเพิ่นไปนะครับนี่ครับ ที่เหลือ ตอนนี้ก็เริ่มจง ไว้ให้เป็น พันธุ์ต่อ ไปนะครับ เอาไปเบิ่งความอุดมสมบูรณ์กันเลยครับพี่น้อง ในปมขั้นคู่ของโคกหนองนา นะครับก็จะมี ทั้งสองด้านนี้ ก็จะเป็นกล้วยเป็น มะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่ก็อายุ3 ปีกำลังเจริญเติบโต มะม่วง ก็3 ปีเช่นกันนะครับ สำหรับกล้วยก็เริ่มจะ ว่ายไปแน่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก็จะบ่เครือใหญ่เพราะว่าเพิ่นอายุ3 ปีแล้วครับ นี่มะพร้าว ก็อายุ3 ปีนะครับ ก็พาพี่น้องเราเดินชมไปเรื่อยๆเป็นความอุดมสมบูรณ์ของ โคกหนองนาที่ได้ทำลงไปครบ3 ปี ก็พอเริ่มจะเห็น ผลผลิตของเพิ่นแล้วนะครับ กับพอครบ3 ปีก็จะเริ่มเอาต้นยางนามาลง ไว้อีกนะครับ เป็นการ ได้จาก ผลผลิตของ ปี1 2 3เราก็จะทำเป็นสเต็ปไป นะครับ สำหรับต้นพร้าวก็ลงเป็นแต่ปีแรกครับลงพร้อมๆกันกับกล้วย ให้พี่น้องเราเบิ่งไป นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็จะเบิ่งรกตาไปจักหน่อย ครับกับบ่เป็นหยัง ปล่อยไปตามธรรมชาติของ ฟ้าฝนนะครับ ม่วงตอนนี้ก็จะ3 ปีแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งก็ได้เก็บผลผลิตเพิ่นไปแล้ว ซึ่งการทำโคกหนองนาประโยชน์ของเพิ่นก็จะมีหลายหลากนะครับพี่น้อง ได้ พืชผล ไม้ผลไม้ กินหมากกินผลไม้ใส่สอยเฮาก็จะมีหมดนะครับ เริ่มต้นเฮาก็ได้จากกล้วยข่าตะไคร้ ข่าก็เริ่มจะวายลงแน่ ก็ต่อมาก็ได้กินเป็นมะม่วงนะครับ ลงมาชมทางด้านคลองไส้ไก่กับ หนองน้ำนะครับ คลองไส้ไก่ก็จะ เป็นที่เก็บกักน้ำไว้สำหรับถ้า ทำไร่ทำนาเฮาเนาะครับ มันก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ของ โคกหนองนาก็จะมีปลาลูกคอกเนาะพี่น้องเขาเรียกว่าปลาลูกคอก นี่เต็มอยู่นะครับ นี่คือคลองไส้ไก่ สำหรับ ตัวบ่อใหญ่นี่ เราก็เก็บกักน้ำไว้ถ้าทำไร่ทำนา สามารถทำนาได้ถึง 8 ไร่นะครับ โดยที่เราบ่ต้องไป เพิ่งพา น้ำคลองเพิ่นนะครับใส่ เฉพาะน้ำในโคกหนองนาเราทำ ก็ได้อยู่นะครับเนาะ ความอุดมสมบูรณ์จากที่เราได้ทำ โคกหนองนา ก็จะมี อยู่มีกินทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเราไปชม อีกด้านหนึ่งนะครับนี่คือเป็นด้าน เป็นโคกนะครับ ตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นโคก มาเบิ่ง ว่าเขามีต้นอันใดแน่นะครับพี่น้องเนาะ นะครับเข้ามาก็จะมีต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ต้นนี้ก็อายุได้2 ปีครับ เอาก็ปลูกไผ่ไว้ถ้าใส่ซอยก็เป็นไผ่ สร้างมูลนะครับต้นนั้นก็ถ้าใส่ลำ จะ มีต้นนี้ครับกล้วยหอม ได้กินตลอดเวลาครับ พื้นที่กลางตรงนี้ เราก็จะปลูก เป็น พืชล้มลุกคือถั่วกับแตงนะครับ มีอยู่มีกินตลอดโดยที่ว่าเราบ่ต้องไปซื้อ นะครับ เผลอๆเราก็ได้ขายพร้อมนะครับพี่น้อง
ก็ได้อยู่ก็สิบ่อันได้หลายเดี๋ยวนี้ข่อยอยู่ทง
กำลัง ออกลูกออกผลนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเราไปเบิ่ง ว่าหากินได้ง่ายส่ำใด จากการทำโคกหนองนา พี่น้องเรา สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ แยก พื้นที่นาออกมาทำ สักนิดนึงเพื่อจะได้เก็บกักน้ำไว้ใช้ตัดใส่ครับ เดี๋ยวเราไปชม ผลผลิต จากที่เราได้โคกหนองนา ไป คุยกับ เจ้าของโคกหนองนาเพิ่นได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ เพิ่นกำลังหาปลาไปกินครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ จาก ทำโคกหนองนานะครับเนาะ
มาดูนี่เลยค่ะมาดูนี่
หากินง่ายๆ
โอ้สิหักแล้ว
นะครับ ต้องการอาหารมื้อใดก็มาจับได้นะครับพี่น้อง โดยที่ว่าบ่ต้อง
เปรียบเสมือนตู้เย็นเด้อจ้ะเด้อ
ซื้อ
เปรียบเสมือนตู้เย็นเลยค่ะ
เป็นตู้เย็นประจำบ้านเพิ่นว่า ต้องการตอนใดก็มาเปิด ไปทำกับข้าวได้
เอากับพ่อแล้วจ้ะนี่
ครับ พี่น้องเราก็สามารถแบ่งพื้นที่ให้นา มาทำ ประโยชน์ ตรงนี้ได้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมณรงค์ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเราทุกคนทุกท่านครับเกษตรบ้านสวนอินดี้ขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีครับ